นี่อย่างนี้ก็ได้จ้าจับอย่างนี้นี่
จับให้อย่างนี้เลย นี่ได้ไหมได้ไหม
จะได้ไม่ต้อง
โอ้ได้ นี่เห็นไหมกินได้ด้วย ตอนนี้เราขึ้นรถรางเนาะเขามีรถรางให้ฟรีนะครับนี่มาดูกระต่ายโอ้
นั่งรถราง
นี่ไง นี่ เฮ้ยปล่อยไปเลยเหรอโอ้อันนี้กำลังเดิน นี่ นี่กำลังเดินเลย นี่น้องไนตรัสมาดูแมวป่าคาราคัสนี่ โอ้วันนี้น้องไนตรัสอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ สวนสัตว์สุโขทัยนี่โอ้
สวน
นี่เรามาดูม้าลายเนาะมีม้าลายแล้วก็มียีราฟด้วย
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้มันกันดีกว่า
ฮะ ไปซื้ออาหารไหมให้อาหารไหม
ซื้ออาหารให้ไหมป่ะ
ไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารไหนมีอาหารตรงไหนบ้างเดี๋ยวไปซื้อไป มานี่มาซื้ออาหาร
เอาจากตรงไหนล่ะคะ
หญ้าหมด
เอาหมด
โอ้นี่
เอานี้ไปก่อนอันนี้ก็เลี้ยงม้าลายได้เลย
อะไรก็กินใช่ไหม
โอ้อันนี้ได้
เอาอันเดียวหรือเอาสองอันลูก
3 อัน 50นะคะ
ในตัดไปให้อาหารใช่ไหม
ใช่
ใช่
ให้อาหารของลูก
โอเค3 อัน 50 บาท
นี่
ไปเดี๋ยวไป
เป็นแบบนี้นะ ป้าถือ
มาน้องไนตรัสให้เลย มาพ่อพาให้มาใกล้ๆได้ไหม
ได้ไหม นี่ทางนี้ ข้างล่างข้างล่าง
นี่ <laughs> มาพ่อให้มา
นี่อย่างนี้ก็ได้จ้าจับอย่างนี้นี่จับอย่างนี้ให้มันเลยนี่จับอย่างนี้ให้มันเลยลูก
โอเค มา
เอาให้เลยไม่ต้อง
ให้เลยไม่ต้องกลัวอึ๊บนี่เห็นไหม ฮะ
นี่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยให้มันอย่างนี้เลย
กินกล้วย กินกล้วย
กินกล้วยเหรอเอาไหมไหนจับกล้วยดิจับกล้วยดิ
โอ๊ยโอ๊ยจะกัดขาแล้ว
เดี๋ยว อย่างนี้อย่างนี้ให้อย่างนี้เลยจับให้อย่างนี้เลย นี่ได้ไหมได้ไหม
จะได้ไม่ต้อง
โอ้ได้ นี่เห็นไหมกินได้ด้วย
ให้ยีราฟนี่ให้ยีราฟให้ยีราฟให้ยีราฟ
ยีราฟเป็นไงอะยีราฟกินได้ไหม
กินได้ไหม
อุ้ย <laughs>
โอ้ย สะบัดหัวไป
ตัวนี้เอาให้ตัวนี้อีก
ให้ตัดให้ตัดให้ตัดให้
ตัดให้ตัวนี้ นี่โอเค ได้แล้วพอตัวอื่นมั่ง นี่ตัวนี้บ้าง โอเค ตัวนี้เอา หมดยัง หมดยัง พอหมดแล้วนี่หมดแล้วครับหมดแล้ว
นี่ไง
นี่อันนี้หมดแล้วนะตามให้หมดแล้ว
ตาดาว
จับมือมันด้วยมันทำแรง นี่น้องยีร่าฟ
นี รับ
นี่เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ นี่นี่
ตัดมาเลยมาหาแม่มา
นี่
อุ้ย
นี่
เอากินเยอะ
โอ้
เบาๆลูก
เกลี้ยงไม่เหลือ <laughs> นี่ตอนนี้น้องไนตาพามาดูกวางดาวนะครับนี่โอ้เห็นไหมเนี่ย ครับตอนนี้เราขึ้นรถรางเนาะ
นั่งรถราง
พอมีรถรางให้ฟรีนะครับเดี๋ยวนั่งรถรางครับ นั่งรถรางไปชมสวนสัตว์ ใช่ไหม ใช่โอเค
นะครับ อยู่ในกรงนี้นะครับ
นกกระเรียนอยู่ในกรงนู้นโอ้โหมองไม่เห็นมันอยู่ไกลเนาะ มันอยู่ไกล
ตื่นเต้นไหม
<laughs>
กรงถัดมานะครับ จะเป็นนกกระเรียนหัวมงกุฎนะครับ มาจากประเทศยูกันดานะครับ
นี่เพื่อนๆมาดูอะไรเนี่ยแพะแคะ
แกกับกระต่าย
แล้วก็กระต่ายด้วยนี่ลงเลยลงเลยไป
เห็นนกกระ ลงไหมลงเดินไหม ไปลง
เดี๋ยวนายต้าลงเดินดีกว่า
โอ้ท่านลองเก็บมา ไปลงเดินขอบคุณนะคะ ไปเดี๋ยววนออก
นี่ไหนแพะแคะนี่กระต่ายกระต่าย นี่มาดูกระต่ายโอ้ นี่ไง น้องกระต่าย
มันนอนอยู่อ่ะ
นี่น้องกระต่าย นี่แพะแคะเนาะ แพะแคะ
โอเคกี้อ๋อ ทะเลาะกันนะตัด
นี่ไงม้าแคะ
มันทะเลาะกันนะ เอาไปดูกัน
ดูอ่ะ นี่ไง
มาตรวจเหรอลูก
นี่ไง น้องม้า อันนี้ม้าแคะ มาเดี๋ยวแม่ไปซื้อหญ้า นี่
รถไปเช่า
หญ้า20 บาท
พอแล้วเอา20 พอแล้ว
ได้นี่แหละ นี่ให้อาหารตรงนี้ ไป นี่น้องไอตาให้อาหารใช่ไหม
แม่
ให้หญ้าเนาะ นี่ไง
ตรงนี้ก็ได้ มาตัดมา
อ้าวน้องไนตรัสมาให้มา นี่ตรงนี้อย่าไป นี่ เอ้ยปล่อยไปเลยเหรอ
ปล่อยให้มันกินเลยเหรอลูกหนูไม่จับเหรอลูก
ปล่อยไม่เชื่อ ไหนพ่อ
จับนี่จับ
หน่อย
จับอ่ะเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
อ่ะนี่เอามาน้องไนตาทำเลย นี่ไง นี่ไง โอ้ตัวเล็กกินแรงอ่ะ
อย่าเพิ่งปล่อยสิลูก
อืม ตัวเล็กกินแรง ไปเลยตัวเล็กให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก เนี่ยเดี๋ยวนี่ ไป น้องไนตรัส ให้เลย จับไว้จับไว้จับไว้
จับไว้ดิจับไว้สิลูก
<laughs> ปล่อยไปเลยเหรอมันดึงแรงใช่ไหม ตัวเล็กนี่ตัวเล็กให้ตัวเล็กหน่อย เย้ มีสุนัขจิ้งจอกนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนอนอยู่นู่น นี่น้องไอตัสมาดูแมวป่าคาราคัสนี่ โอ้มันหลับป่ะเนี่ยตัส นี่ไงนอนหลับเปล่า ลีเมอร์หางแหวนนี่ไง หางแหวน นี่ โอ้อยู่ข้างบนนี้ก็มีข้างบนนี้ก็มีนี่ โอ้
น้ำไม่จับนะ
นี่น้องไอตัสดูหมูแคะนี่
อย่าจับลูกอย่าจับ
นี่ไงหมูแคะอยู่นู่นก็มี
พี่มัน
อ๋อใช่
ใช่
นู่นก็มีโอ้เยอะเลยหลายตัวเลยเนาะนู่น นู่นเลย หมูแคะ เอ๊ะน้องไอตาจะนั่งชิงช้าแล้วไหนอ้าวให้แม่พานั่งหน่อย
นั่งเอง
ได้ไหม ขึ้นเองได้ไหมลื่นลื่น
<laughs> หันหลังหันหลัง ให้แม่นั่งเหรอให้แม่นั่ง
ให้แม่นั่ง อ้าวในตัดโยก นั่นแหละ <laughs> ของเขาจะพังว่า อ้าวในตานั่งด้วย ในตาโยกหน่อยอ้าวแม่โยกหน่อย
แข่งได้นิดเดียว
โอ
ไปเถอะลูกเดี๋ยวมัน้ลูก
ไปกันดูต่อเร็ว
เอาเนื้อเอาตั้มเอ๊
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะกิ้งก่า
อีกว่าน่ะ
นี่
มาแม่อุ้มดูแม่อุ้มดู
นี่ นู่นมันอยู่กับกิ่งไม้นู่นเห็นไหมตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ นี่อันนี้ตัวเมียแคท นี่เห็นไหม สองสามตัวนู่นมันขุดทรายอยู่หูสี่ตัวแล้ว มันมาช่วยกันขุดหรือเปล่าน่ะ นี่ น่ารัก
เข้าไปดูแล้ว
เพื่อนเพื่อน น้องไนตาพามาดูเต่านี่โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ไง โอ้เต่าตัวใหญ่ นู่นก็มีใต้ต้นไม้นู่นเห็นไหม
มันเดินด้วย
เออมันเดินด้วย ตัวใหญ่ไหมเต่าตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
โอเค นี่ก็เต่าโอ้ตัวใหญ่ อันนี้เต่าอะไรอ่ะ นี่ เต่าอันดาบ้า นี่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆเราเลยเนี่ยตา นี่เห็นไหม นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหตัวใหญ่มาก
แอบมอง
นี่แอบมองเหรอ
เออตัดอะแอบมองตัดแอบมองทางช่อง
อ๋อตาแอบมอง โอ้อันนี้กำลังเดิน นี่กำลังเดินเลย นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เปล่า ดูในตัดแอบมอง ในตัดแอบมองพี่เต่า เนี่ยพี่เต่าเดินมาใกล้ๆในตัดเลยเนี่ย
ออกมา
เออโห ตัวใหญ่ครับ นี่น้องไอตัดพามาดูลิงนะครับนู่นไปนู่นแล้ว
ตัวนี้มันกินกิ้งก่าด้วยนะเนี่ย มีกินแมงแมลง
นู่นข้างบนข้างบน นี่ พี่ลิงมาแล้วครับนี่ โอ้มาให้นายตัดดูแล้ว
ดูดินิ้วดิดนิ้ว
ดิดนิ้วด้วยเหรอ
แต่ดิดนิ้วเรียก
เห็นยังนายตัดเห็นยัง นี่ปีนมาโชว์อยู่นี่ไง นี่ไง
อยากได้ลิงกลับบ้าน
ตัวน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารัก
ไม่ใช่มันขึ้นต้นไม้
อ๋อมันขึ้นต้นไม้ โอเคครับนี่น้องไอตัดมาดูไก่ฟ้าสีเหลืองเอาเรียกดิเรียกดิมายังมายังไก่มานี่หน่อย โอ้มันเล่นกันนู่นนู่นเล่นกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
วิ่งหนีไปเลยอ่ะ
เออวิ่งหนีน้องไนตัสทำไม มานี่แล้วเอาไนตัสเรียกหน่อย
อ่ะ
เออมานี่มานี่
ได้มันกระโดดได้ไว
เออมากระโดดได้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาใกล้ๆเลยนี่ มาดูสิงโตขาวนี่ โอ้ตัวเล็กเนาะ ตัวเล็กเออมีแต่ลูกมันตอนที่เราไปดูสวนสัตว์ตัวเขาเขียวตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
เอออันนั้นพ่อมันเนาะ
อันนี้ลูกมันใช่ไหม
อันนี้ลูกนี่ลูกตัวเล็กอยู่นี่เห็นไหม
พ่อมัน
เอออันนี้ตัวเล็กเลยโอ้เล่นยางเล่นยาง <laughs> ซนเหมือนในตัดเลย นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่มาใกล้ๆเลยนี่
หลุดดิ้นใหญ่เลย
นี่อันนั้นหลับตัวนั้นหลับนู่นนอนหลับแล้ว
เขากล้าด้วยเหรอ
นี่น้องไนตรัสพามาดูอัลปาก้าไปเลยนี่โอ้โห ตัวใหญ่ไหม ไหนมาดูดินี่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 นอนอยู่นี่สองตัว ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ นี่ไง
แต่ตัวนั้น
เออ
ตัวนี้หลับ
มันหลับมันหลับ
มันหลับมันหลับ
มันนั่งดูอยู่
นี่ตอนนี้น้องไนตรัสก็ไปเที่ยวสวนสัตว์มาเสร็จหมดแล้วเนาะ มา สำหรับคลิปนี้นะครับน้องไนตรัสก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม
พ่ออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
กดไล
กด
ค์
กดไลค์กดแชร์ท้ายกดกันกดกิ้งกดกิ้งไว้ครับบ๊าย
ไลค์
บ๊ายบายครับ
บาย